ของเล่นใหม่อินดี้
ใช่เหรอ
โบกมือด้วย
ใช่เหรอของเล่นใหม่อินดี้
หรือว่าของเล่นใหม่ของลุงก็ไม่รู้
นู่นต้องถ่ายรูปลุงมานู่น
นี่รอคิวเล่นนี่รอคิวเล่นกันอยู่
หน้าบาน ลุงหน้าบาน
น้องทับทิมน้องทับทิมรอ น้องทับทิมรอ เฮ้ย
มันน่าจะเป็นยางแบบลมเนาะไม่มีเบรก
รับน้องทับทิมไปด้วยไหมดิบอกมือดิ เปิดเพลงเปิดเพลง
เปิดเพลงนี้ นี่กดเพลง เปิดเพลงกดเปิดเพลง
บอกเมา
ไหนเปิดเพลงดิ
เฮ้ยเดี๋ยวหมุน
นี่เปิดเพลงเปิดเพลงเต้นด้วยเต้นด้วย
กดละ เบาลุ่มไว้เนี่ยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอก
เออปล่อยเถอะมันปิดเปิดมันเองเมื่อกี้
เมื่อกี้หมุนเอง เต้น
ถ้าไม่เหยียบนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
บังคับด้วยรีโมทหรือว่าบังคับเองก็ได้
ยัง ยังไม่รู้
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
เดี๋ยวเปิดสวิตช์
ไหนบังคับเองอยู่ไหนอ๋อตรงนี้สวิตช์อยู่ไหนอะอยู่ข้างใน
เดินหน้าหาไงคันเร่งนะ
อ๋อเหยียบคันเร่งแล้วใช้ได้เลยเหรอ
ไม่มันต้องเป็นสวิตช์เดินหน้าถอยหลัง มันมีสวิตช์เดินหน้ากับถอยหลัง
เหยียบอย่างเดียวแต่ว่าถอยเดินหน้าถอยหลัง
บ๊ายบาย
อินดี้ครับ
โอ้โหเพลงแม่ง
คอเลตโต้
นี่
เออเดี๋ยวไปลงเฟซบุ๊กนะ
ครั้งแรกครั้งแรก
อุ้ย
พี่ต๋อมบ๊อบอะ
เบรกแล้ว
แหมเป็นรถดีฟเลย
มันไม่มีเบรกมันจะ
มันไม่เบรกมันหยุดก็หยุดเลยไง
โอ้เฟืองมันเป็นเท่านี้ไอ้ที่ล็อก
เดินไปใกล้ๆหลาน
เตอร์แล้วแค่สายพาน
จะเอาไปแล้วจะบอกราคาแล้ว
เดี๋ยวตรง
โดดมองทับทีมมองสาวมองสาว
ขึ้นรถอ้วนอ่ะ
สาวไม่อยู่แล้ว
จะรอเขาของอะไรหรือเปล่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เมายัง เมารถยัง เมารถยัง
ได้ประมาณ10 เมตรอะรีโมท
บ๊ายบาย
เป็นเหมือนว่าการรีวิว เท่ว่ะ เท่ว่ะ
ต้องซื้อน้ำยาขัดเคลือบสีเอาไปเคลือบมันรถว่าเคลือบแก้ว
ให้ดีหรอ
ล้างให้ฟ้าด้วย ไอ้นี่เล่นกล้องเล่นกล้องเอาเข้าป่าโอ้ยลุง
ที่เผา
อันนี้แวะสวนแวะสวน
ไฟไม่ติดแล้วเหรอ
ก็อินดี้ไม่เปิดเพลง
อ๋อนี่ปิดเหรอ
ไอ้ที่มันยกมือทำอะไรวะ
นี่ตกใจ เขาบังคับมือเดี๋ยวขับเองได้เมื่อไหร่เธอ อ้ายทนป้า บ๊ายบาย พอยัง บ๊ายบาย